สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
อ่ะบอสคะ
ว่าไงฟ้า
ดิฉันกำลังจะไปแจ้งบอสพอดีเลยค่ะ ที่บอสให้ดิฉันสต็อกพวกเผือกมันฟักทอง ตอนนี้เกือบเต็มโกดังเลยค่ะ
อืมดีแล้ว เอ๊ะแล้วจะปล่อยของพวกนั้นได้เมื่อไหร่อ่ะ
อืม น่าจะเร็วๆนี้แหละค่ะ ฟ้าเร่งหาตลาดเจ้าใหญ่รับอยู่นะคะ
อืม เธอแน่ใจนะว่าหาตลาดรองรับได้อ่ะ
แน่ใจสิคะ
อืม งั้นก็อย่าช้านักล่ะ
โถบอส ฟ้าสอย่างหาได้อยู่แล้ว
อืม
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคุณครับ เมื่อสักครู่นี้คุณฟ้าบอกว่าสต็อกของเกือบ10 ตัน แต่ยังหาตลาดปล่อยไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ทำไมเหรอ
คือ ของแห้งพวกนั้นนะครับ ถึงมันจะเก็บไว้นานได้ก็จริง แต่คุณฟ้าอย่าลืมนะครับ มันมีโอกาสเน่าเสียได้ ถ้าคุณฟ้ายังหาตลาดปล่อยไม่ได้
เดี๋ยวนะ เธอทำงานอะไรอะ
อ๋อ ผมทำงานเป็นรปภครับ แต่ว่าผมเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับงานส่งออกพืชผลแบบนี้มาก่อนนะครับ
ฉันไม่ได้ถาม แล้วเธอก็ไม่ต้อง ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ ไม่จำเป็นต้องมานั่งให้รปภอย่างเธอต้องมาสอน
ครับ
แหมทำมาเป็นบอกว่ามีประสบการณ์ ส่งออกฟาน10 ตันให้ควายละสิท่า
เชิญ
เออที่บอสเรียกดิฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่รปภที่มาใหม่อะเขาเป็นใครเหรอ
ก็รปภนะสิคะคุณทราย
ฉันรู้ว่าเขาเป็นรปภแต่ฉันอยากรู้ว่าก่อนเขาจะมาสมัครงานที่เนี่ยเขาทำอะไรมาก่อน
อ๋อ ไม่รู้ค่ะ แต่เดี๋ยวดิฉันไปถาม HR มาให้นะคะ
ไม่ต้องหรอก เธอช่วยไปสืบให้ฉันหน่อยดีกว่า ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงได้มาทำงานเป็นรปภ
ได้ค่ะ ว่าแต่บอสจะรู้ไปทำไมคะ เขาทำงานไม่ดีเหรอคะ หรือว่าเขาจะจีบบอส แต่ ไม่น่าใช่ หรือว่าบอสจะจีบเขาคะ
โอ๊ย ฉันสงสัยตัวเองจริง
สงสัยอะไรเหรอคะ
ๆ สงสัยว่าฉันจ้างเธอมาเป็นเลขาได้ยังไง ไป ไปทำตามที่ฉันบอกก็พอ
ค่ะบอส
นี่ขวดเปล่า
ขอบใจน้อง เอ้ยเออแล้วว่าแต่เอ็งไม่ลองเก็บขวดเปล่าไปขายบ้างเหรอ พอได้ค่าข้าวอยู่นะ
ไม่เอาหรอก ผมไม่อยากแบ่งกับพี่อะ ลูกพี่ยังเล็ก พี่จำเป็นต้องใช้ตังค์เยอะกว่าผม
อืมเอ้ยยังไงก็ขอบใจเอ็งมากนะ
ครับ งั้นเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ได้นะเอง
พี่
เอ้าคุณเลขา มีอะไรให้ผมต้องใช้หรือเปล่าครับ
รปภคนนั้นเขาเป็นใครอ่ะ
เอ้าคุณเตย เขาก็เป็นรปภสิครับ
พี่ฉันรู้แล้ว คือฉันอยากถามว่าเขาได้คุยเรื่อง ส่วนตัวกับพี่บ้างหรือเปล่าอ่ะเช่นเรื่องที่บ้านเรื่องลูกเรื่องเมียอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่นะครับ ผมไม่ได้อยากรู้เรื่องเขาอะครับ
เอ้านี่พี่ว่าฉันหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยเปล่าเปล่าเปล่าครับ ใครจะไปกล้าว่าคุณเลขาล่ะครับ ว่าแต่ คุณเลขามีอะไรกับรปภหรือเปล่าครับ
อืมไม่มีอะไรหรอกแต่ก็แค่ อยากรู้เรื่องประวัติกับนิสัยเขาอ่ะ
รปภคนนี้เหรอครับ ผมว่าเขานิสัยดีนะครับ ดีกว่าคนเก่าอีกครับ ไอ้คนเก่าเหรอครับ มันนิสัยไม่ดีเลยครับ ชอบแย่งของพี่ไปขาย พี่เก็บขวดแทบตาย แย่งของพี่ไปขายเฉยเลย แต่คนเนี้ยดีนะ ไม่แย่ง แถมยังมีน้ำใจให้พี่อีก เออ มีอยู่วันหนึ่งพี่จ่ายค่าเทอมไม่เหลือตังค์กินข้าวเลย ไอ้เจ้าเนี่ย มันยังแบ่งข้าวให้พี่กินอีก สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
อืมค่ะยังไงก็ขอบคุณพี่มากนะคะงั้นเดี๋ยวเตยไปถาม HR ก็ได้ว่าประวัติเขาเป็นยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเลขา ผมว่าไม่ต้องไปถาม HR หรอก ถามไปก็ได้แค่ประวัติพื้นๆโน้นไปถามเมียผมดีกว่า น่าจะรู้ประวัติเยอะกว่า HR อีกมั้ง
เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าเลยเนี่ยเดี๋ยวดีไปทำงานก่อน
เดี๋ยวก่อนพี่ เรื่องรปภคนนั้นน่ะ พี่พอจะรู้ประวัติไหม
อ๋อรปภเนี่ยนะ พี่รู้ทุกเรื่องแหละ
นี่เตย ที่ฉันให้เธอไปสืบมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เท่าที่เตยรู้มาเนี่ยนะคะเมื่อก่อนเขาก็เปิดบริษัทส่งออกพืชผลคล้ายๆเราเนี่ยแหละค่ะแต่ว่า เขาไว้ใจเพื่อนเลยปล่อยให้เพื่อนช่วยบริหาร แต่สุดท้ายก็โดนเพื่อนโกงจนล้มละลายค่ะเขาก็เลย ขายทุกอย่างที่มีเพื่อใช้หนี้ทั้งหมดค่ะ ชีวิตก็เลยต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่อะค่ะ
อืม ดีแล้ว งั้นคุณช่วยไปเรียกเขามาให้ฉันหน่อยสิ
ได้ค่ะบอส
นี่ฟ้า ไหนเธอคุยนักคุยหนา ว่าหาคนซื้อได้ นี่มันอาทิตย์กว่าแล้วนะ ของมันจะไม่เน่าเสียเหรอ
เออ ฟ้าก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะคะบอส
แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีคนรับซื้อ ฉันต้องขาดทุนหลายล้านเลยนะ
เออคือ
เชิญ
รปภมาแล้วค่ะบอส
รปภ คุณช่วยดูรายงานนี้หน่อยสิ ว่าเราจะกำไรหรือขาดทุน
ผมเหรอครับ
ก็เธอนั่นแหละ ดูให้หน่อย
จากที่ผมดูแล้วเนี่ย ถ้าสต็อกของบริษัทยังไม่สามารถทยอยออกได้ ว่า บริษัทน่าจะขาดทุนไม่ต่ำกว่า2 ล้านนะครับ คุณทรายครับ ถ้าผมจะขอเสนออะไรคุณทราย คุณทรายจะพอรับฟังได้ไหมครับ
อ๋อ ได้สิ
คือผมรู้จักคนที่รับสินค้าแบบนี้ประมาณ5-6 เจ้าอะครับ สต็อกเขาหมุนเวียนวันละหลายๆตันเลยนะครับ ถ้าคุณทรายจะลองติดต่อไป ผมว่าน่าจะมีหนทางแก้ไขได้นะครับ
ได้ ดีเลย
งั้นเดี๋ยวผมเอาเบอร์ให้คุณทรายเลยนะครับ
ไม่ต้องหรอก ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอมาเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดได้เลยนะ แล้วรีบติดต่อประสานงาน นำสินค้าออกได้เลย
เออ
อ้าวแล้วดิฉันล่ะคะบอส
เธอก็ไปทำหน้าที่แทนเขาไง
ฮะ ให้ดิฉันไปเป็นรปภเนี่ยนะคะ
ทำไม ทำไม่ได้เหรอ หรือจะลาออกไปเลย
เออ เออ
ขอบคุณบอสมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้เต็มที่เลยครับ
ดีมาก ใช้ฝีมือของคุณให้เต็มที่นะ ที่ผ่านมาก็ถือซะว่าเป็นบทเรียน ชีวิตคุณน่ะยังไปได้อีกไกล มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทฉันนะ แล้วเราจะก้าวไปด้วยกัน
ครับ
ใกล้บ่ายโมงแล้วอ่ะกลับออฟฟิศกันไหมเดี๋ยวจะเกินเวลา
อืมนั่นน่ะสิใกล้บ่ายโมงแล้วด้วย
น้องคะ คิดเงินเลยค่ะ
เอ้ยเฮ้ยชม
อะไร
เดี๋ยวฉันไปสตาร์ทรถรอนะรถมันจอดตากแดดนานอ่ะ มันร้อน
เฮ้ย ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้รอคิดเงินแล้วไปพร้อมกันก็ได้นะ
เอานะเดี๋ยวฉันเสียสละไปสตาร์ทรถรอ ชมขึ้นไปเนี่ยจะเย็นๆเลยไงดีป่ะ เอองั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
200ครับ
นี่ค่ะ
โอ้ไม่รับอีก
เอ้าขอโทษนะครับ
ครับ
นี่มาส่งอาหารเหรอครับเนี่ย
อ๋อใช่ครับผม
ของคุณอะไรครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนะครับ ของคุณก้าวอะครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมเดินเอาไปให้ก็ได้ครับ
อ๋อขอบคุณครับ โอเคครับ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ครับ
ทั้งหมด70 บาทนะครับ
เอ้า นี่เขายังไม่ได้จ่ายเหรอครับ
ใช่ครับ
เอ้างั้นเดี๋ยวผมออกให้ก่อนก็ได้ครับ เอองั้นแป๊บแป๊บนึง70 บาทใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้40ครับ แป๊บแป๊บนึงพี่ เมื่อกี้40 50 60 70อ่ะนี่ครับพี่ครบแล้ว
ขอบคุณครับ ครับผมครบครับ
เอ้าคุณก้าวครับ กาแฟมาส่งครับ
ขอบใจขอบใจเอาไปวางไว้ที่โต๊ะทำงานเลย
เออคุณก้าวครับ
อะไรวะ
เออคือ ค่ากาแฟ70 บาทครับ
ฉันไม่ได้ถือตังค์มา แกเอาไปก่อนแล้วกัน แค่70 บาท ฉันเอาไปให้
ครับ
ทวงอยู่ได้
โอ้ กับคนสวนก็ไม่เว้นเนาะ
เออ ชม
หึ
เออพอดีฉันต้องโอนเงินค่าเครื่องซักผ้า เขาจะมาส่งฉันเย็นนี้แล้วอะ เออ พอดีเครื่องที่บ้านมันพังหมดแล้วอะ ตอนนี้ฉันขาดเงินแค่5,000เองอะ
เออแล้ว
เออ
เก้า จะซื้อใหม่เหรอไหนก้าวบอกว่าจะเรียกช่างมาซ่อมมันเก่าไง
โหชม กว่าช่างจะมาก็ต้องอาทิตย์หน้าฉันก็เลยคิดว่าซื้อใหม่มันง่ายกว่า
แต่เห็นก้าวบอกว่าเงินเดือนเดือนเนี้ยแทบจะเหลือไม่ชนเดือนไม่ใช่เหรอ
นั่นจะสิก้าวแล้วทำไมไม่รอซื้อเดือนหน้าล่ะ
โหก็ฉันมีเพื่อนน่ารักน่ารักแบบพี่พึ่งกับชมไง
นี่เธออย่าบอกนะ นี่ ของเก่าที่เธอยืมอ่ะครั้งละ5,000 5,000 5,000อ่ะฉันนับนับดูแล้วนี่40,000แล้วนะ
ใช่แค่40,000เอง
เฮ้ย ฉันคงเป็นเพื่อนน่ารักน่ารักให้เธอไม่ได้แล้วแหละรอบเนี้ยฉันขอตัวนะ ฉันเองก็ไม่ไหวแล้วแหละ
พี่พึ่งครับ
หืม เออคือว่าพี่ก็ต้องจ่ายค่าเทอมลูกสิ้นเดือนนี้เหมือนกันน่ะ พี่ขอตัวนะ พี่คงต้องเลือกลูกก่อนน่ะ
นี่ทุกคนเห็นผมเป็นคนยังไงเนี่ย ผมยืมแค่เดือนเดียว เดี๋ยวเงินเดือนออกผมก็คืนให้แล้ว
เฮ้ย เห็นพูดแบบนี้มา3 เดือนแล้วนะ
โหชม นะ นะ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  เดี๋ยวสิ้นเดือนฉันคืนให้อะ เอางี้ ฉันให้เธอคิดดอกเลยให้ร้อยละ 3ก็ได้
โอ๊ย ดอกบงดอกเบี้ยอะไรฉันไม่ได้อยากได้หรอกนะฉันเนี่ยอยากได้เงินที่เธอเคยยืมไปแค่นั้นก็พอแล้ว และนี่ก็ยังไม่รวมค่าน้ำค่าข้าวค่ากาแฟที่ฉันเคยออกให้ก่อนด้วยนะ
เออก็รวมไปเลย นะจำไม่ได้ดิว่าออกไปเท่าไหร่ ฉันบอกให้เธอจดตั้งหลายรอบแล้ว
โอ้โห ให้จดทุกครั้งก็ไม่ไหวหรอก บางครั้งพวกเราก็ต้องลืมบ้างอ่ะ ปล่อยผ่านแล้วผ่านไป พี่ก็ถือซะว่าเลี้ยงเพื่อนเลี้ยงน้องแล้วกัน
นี่ ทุกคนจะไม่ช่วยผมใช่ปะ อะไรอ่ะ แรงน้ำใจว่ะ ไปดีกว่า
อะไรเนี่ย พี่พึ่ง ชมว่าชมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอะ เก้าของพี่ไปเท่าไหร่
ก็ค่าข้าวค่ากาแฟ ค่าน้ำ1,000 กว่าบาทเองชม
โห ของพี่1,000 กว่าบาทเหรอ ของชมต้อง40,000เนี่ย40,000นี่ยังไม่รวมค่าข้าวค่าน้ำค่ากาแฟอีกนะ เฮ้ย ชมว่าชมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ
เฮ้ยชม ชม ปล่อยเงินกู้เหรอ
อืม ทำไมหรอ
แหม วันก่อนฉันยืมแค่5,000ทำเป็นไม่มี
อืมก็ที่บ้านฉันเพิ่งโอนเงินมาให้อ่ะบ้านฉันเพิ่งขายที่ได้10 กว่าไร่แน่
โห แบบนี้ก็รวยแย่เลยดิ
นิดหน่อย จริงๆที่ต่างจังหวัดอ่ะมันก็ไม่ได้แพงมากนะก็พอเอาไปกบบ้านกบรถได้หน่อย ส่วนที่เหลือเนี่ย ฉันก็อยากจะให้มันออกดอกออกผลนิดหน่อยนะ
อืม ฉันขอกู้ได้ปะ100,000เอง นะ
อุ้ยเอาไปทำอะไรตั้ง100,000
คือผมอยากมีร้านกาแฟในฝันนะพี่ เอาเงินไปลงทุนมีร้านเป็นของตัวเอง จะได้ไม่ต้องมาเป็นลูกจ้างแบบนี้ไงพี่ ได้ไหมชมนะ100,000เองอ่า ชมช่วยเราหน่อยนะเอางี้ ชมจะคิดดอกเราเท่าไหร่ก็ได้ แค่ชมช่วยเราก็พอแล้วอะนะ
อืม ก็ได้เพื่อนกัน งั้น ฉันคิดดอกร้อยละ 3ก็พอ
จริงนะชม
เออ แต่ว่า
แต่อะไรหรอ
เธอช่วยกบของเก่าหน่อยได้ไหมอ่ะมันจะได้ไม่งงอ่ะฉันจะได้เคลียร์บัญชีง่ายๆนะ
เอ้ยจริงเหรอเอ้ยได้ไม่มีปัญหาเลยชม เออแล้วของเดิมมันเท่าไหร่นะฉันจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็40,000ไง นี่40,000ฉันก็ไม่ได้คิดดอกเลยนะ
หืม ก็บอกแล้วไงเดี๋ยวฉันให้ดอก เดี๋ยวฉันโอนให้เลยแถมดอกให้ด้วยร้อยละ 5ชมฉันโอนไปแล้วนะ42,000พร้อมดอกเบี้ยเลย
เหรอ
ชมลองเปิดดูดิ บอกแล้วฉันยืมอ่ะฉันคืนแน่นอน
จ้า งั้นฉันเอาแค่40,000ละกัน ฉันไม่เอาดอกหรอก แต่อีก2,000เนี่ย ฉันโอนให้พี่พึ่งนะ ค่าน้ำค่าขนมที่เธอติดไว้อะ
โอ้ยจริงเหรอชม ขอบคุณนะ ขอบคุณนะก้าว
ไม่เป็นไรพี่ เงินชมเขาอ่ะไม่ใช่เงินผมหรอก ชมชม ชมชม แล้ว100,000ของฉันน่ะ โอนเลยไหม
อะไร เธอเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย ฉันบอกเหรอว่าฉันจะโอนให้เธอ
เฮ้ยชม นี่มันหมายความว่าไงอ่ะ
ฉันก็แค่โพสต์อวดรวยไปเล่นน่ะ ก็ไม่คิดนะว่าเธอจะจริงจังขนาดเนี้ย
นี่มันหมายความว่าไงอ่ะชม นี่ชมไม่มีให้ฉันกู้100,000หรอ แล้วเมื่อกี้ที่ฉันโอนให้ชมไปฉันหมดตัวแล้วนะเว้ย
เฮ้ย นั่นมันเงินฉัน ฉันก็แค่อยากจะได้เงินฉันคืนน่ะ ส่วนดอกบงดอกเบี้ยฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
ชม เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ เธอโอนเงินคืนฉันมาเดี๋ยวนี้เลย
แหม อย่ามาตลกนะ เงินที่เธอโอนมาให้ฉันน่ะ มันก็คือเงินฉันไหม มันไม่ใช่เงินเธอ
ดี งั้นนับตั้งแต่เนี้ย เธอกับฉันน่ะ ตัดเพื่อนกันเลย
เอ้า
โถ่เว้ย เสียรู้จนได้
เฮ้ยชม สุดยอดอ่ะ คิดแผนนี้ได้ยังไงอ่ะ
เฮ้ย เนี่ยแหละนะ ที่เขาบอกกันว่า ถ้าไม่อยากผิดใจกับเพื่อน ก็อย่าให้เพื่อนยืมเงิน